สวัสดีค่ะทุกคนค่ะคลิปนี้นะคะ แป้นจะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปรู้จักวิธีการตัดต่อวิดีโอโดยใช้ Application Inshot นะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะจะมีทั้งรูปภาพแล้วก็วิดีโออยู่ด้วยกันเลยนะคะ เดี๋ยวแป้นจะพาทุกคนไปดูวิธีการทำในคลิปนี้เลยค่ะ
อันดับแรกนะคะให้เราดาวน์โหลด Application Inshot นะคะ แอปนี้นะคะสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store หรือว่า App Store ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ อันนี้แป้นดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ หลังจากดาวน์โหลดเราก็กดเข้าไปเลย จากนั้นก็ไปตรงที่วิดีโอนะคะ เพราะว่าเราจะสร้างวิดีโอนะคะทุกคน กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็เลือกตรงคำว่า new นะคะ ตัวนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ เพราะว่าเราจะสร้างวิดีโอใหม่ จากนั้นเราก็เลือกวิดีโอมาหนึ่งอัน ทุกคนค่ะเห็นลายน้ำคำว่า InShot ไหมคะ ตัวนี้สามารถลบได้นะคะ โดยการกดเครื่องหมายกากบาทนะคะ แล้วก็กดคำว่า Free Remove ค่ะ จากนั้นก็มันเป็นแอปพลิเคชันฟรีนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ดาวน์โหลดฟรี เราต้องฟังโฆษณาอ่าตอนนี้ก็เราก็ฟังโฆษณาไปประมาณ สิบสี่ วินาทีนะคะ ทุกคนเห็นเครื่องหมายกากบาทตัวนี้ไหม หลังจากฟังจบแล้วเราก็สามารถปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะอ่าปิดได้เลยค่ะ มาแล้วเห็นไหมคะลายน้ำตรงนี้ไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนไม่มีลายน้ำแล้ว จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ขอบพื้นหลังนะคะ เราก็จะมาเลือกตรงคำว่า background นะคะ คือตัวนี้นะคะ ก็คือรูปภาพ background ที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็เลือกรูปภาพได้เลยค่ะ ที่เราต้องการจะเอามาเป็นภาพพื้นหลังนะคะ อันนี้แป้เลือกตัวนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนเห็นไหมตัวนี้นะคะ เราสามารถปรับภาพเบลอภาพสว่างใน background ของเราได้นะคะ พื้นหลังของเราว่าเราจะเอาความสว่างเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เราสามารถย่อขยายวิดีโอของเราตัวนี้ค่ะ ให้เล็กใหญ่ move move ได้เต็มที่เลยค่ะว่าเราจะเอาวางตรงไหนนะคะ เราก็ปรับให้ตรงขอบขอบมันนะคะ แล้วก็เมื่อได้แล้ว เราก็ต้องกดเครื่องหมายถูกเลยนะคะอืมจากนั้นวิดีโอก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะใส่รูปภาพรายได้รูปภาพของเราที่เราทำไว้อะค่ะ เพื่อที่จะให้วิดีโอเนี้ยโดดเด่น เราก็จะมาตรงคำว่าสติกเกอร์นะคะ ทุกคนค่ะ จากนั้นเราก็จะไปตรงรูปนี้นะคะ ที่เป็นรูปภาพแล้วก็กดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มรูปภาพเข้าไปนะคะ แล้วก็เพิ่มรูปภาพที่เราต้องการใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ตัวนี้สามารถ move ได้ ย่อให้ใหญ่ให้เล็ก แล้วก็จัดวางตรงมุมที่เราต้องการได้เลยนะคะทุกคน เมื่อเราจัดวางเสร็จแล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกนะคะ แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมคะ เราต้องการให้รูปภาพของเราโชว์ไปในวิดีโอความยาวเท่าไหร่นะคะ เราก็ลากยาวไปเลยจ้า ตัวนี้นะคะ แป้นต้องการให้วิดีโอรูปภาพตัวนี้นะคะ โชว์ไปจนสุดวิดีโอเลย แป้นก็เลือกแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็เลือกจัดมุมตรงโซนที่เราต้องการได้เลยนะคะ ว่าเราจะเอารูปภาพนี้เอาไปวางตรงมุมไหนได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ อ่า จากนั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เราก็จะได้วิดีโอที่มีภาพ background แล้วก็มีรูปภาพที่เราต้องการใส่เข้าไปเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ จากนั้นเราก็จะมากดบันทึกนะคะ เราก็กดคำว่า กดตรงคำว่า Save ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็จะเลือก Resolution นะคะ เป็น หนึ่งพัน กับ แปดสิบ นะคะ อันนี้ก็คือความคมชัดนะคะ แป้งจะเลือกเป็น หนึ่งพัน กับ แปดสิบ จากนั้นเราก็กด Save ไปเลยค่ะ ฟังโฆษณาแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> แล้วก็กดเครื่องหมายกากบาทได้เลยนะคะ จากนั้นวิดีโอก็จะเซฟให้เราอัตโนมัตินะคะทุกคน หลังจากที่เรากดบันทึกไปแล้วนะคะ ก็จะรอวิดีโอแป๊บหนึ่งนะคะ ให้มันดาวน์โหลดนะคะ ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วเราก็กดตรงรูปบ้านได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะบันทึกวิดีโอให้เราอัตโนมัติ จากนั้นเราจะดูว่าวิดีโอนี้เสร็จหรือยัง เราก็มาดูตรงวิดีโอของเรานะคะ เห็นไหมคะ มาแล้วตัวนี้นะคะ นี่ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ คลิปนี้แป้นไปก่อนนะคะ